สวัสดีค่ะ มาซื้อของค่ะ เบิ่งดู มาซื้อกับข้าว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต and keep and I ผัก ผัก ผักคืองามแท้ เอาไปทำ ราคาเท่าไหร่ เป็นตาแซ่บ เอาไปทำยำ ทำยำ ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ก็งาม สะระแหน่ อันนี้ก็สวย โอ้ อยากกินสปินาซี คืออันน้อยแท้ คือถุงน้อยแท้ ถุงใหญ่ มันปลอดสาร ปลอดสารเคมีค่ะวะ เบบี้สปินาซี เบบี้สปินาซี ข้อยอยากกิน <laughs> อ๋อ นี่อัน อันนี้ก็มีแอ็กซี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรียญกว่า เหรียญสี่สิบ เอาอันใด เอาเท่านี้แหละ ผลไม้ ป๊าด เบิ่งดูผลราคา อันนี้ก็สามเหรียญ สามเหรียญหก สามเหรียญหก เห็นบ่นี่ เบา เบาประสัน ราคามัน สามเหรียญ สามเหรียญกว่า สามเหรียญหก หาอะไรไปกินที่ทำงาน มีแต่ของหวาน โอ้ เค้ก ขนมเค้ก ตาด มันลดราคา แอ็กซี่ แอ็กซี่ บอกว่า แอ็กซี่ เอาอันนี้ล่ะ เอาคือแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่อันบางนึงหันเราเอา เขาก็สิเอานำ ค่อยเอาจะไป เอาไปกินที่ทำงาน มันบ่แพง สอง ข่อยคือบ่มีถุงใส่ สวยไหมคะ เอาถุงใส่ก่อน กินที่ทำงานพรุ่งนี้ ถุงก็น้อยหน่อย แทนที่เขาเจ้าสิใส่ถุงให้ใหญ่ๆนะ ใส่ถุงเอาไว้ โอ้ เฮล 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 อัสปิ
Niet zo langzaam, ja.
ฮัมกาส ออฟฟิกันเดล พอมอละเกิน มาฟิกันเดล
Ik zie dadelijk een auto wel.
Ja, nee, hier. Nog eentje erbij. Zo. Maar jij wil betalen? Hier, doe maar betalen. Kijk, ơi, maar die, hè. Kijk, ơi.
Ja.
Ik ga kijken, uh, makreel, makreel kijken. Banana? Nee, oké. Oh wel. Banana kan ook. Makrun. Groen banana. Makreel, makreel kijken. อันนี้ก็ปลา บริษัทข่อยจมพากันจมว่าบ่ให้เอาปลาเข้าไปกิน แต่ว่าถูกปลดป้ายแล้ว โดนปลดป้ายแล้ว เขาเขียนอีหยังสัญลักษณ์อีหยังไว้ ไก่ เอาไก่แล้วก็เอาปลา นี่ You can open
You need to get her
Ken mackerel
something up there.
Ken mackerel mackerel Kom dan naar huis.
Mooi.
Patat? Heb je patat?
Ja.
Eat patat vandaag. กินปลาวันนี้ซื้อไม่เยอะค่ะ กินบ่หลายมัน อยากกินอันนี้ กินได้บ่ ไอ้ไอ้ไอ้ คิดคิด วันนี้จะกินปะตัด ลุมเปียดะใบเอาลุมเปียไปนำ ลุมเปียจักอัน ลุมเปีย ลุมเปีย คลิปลุมเปีย ใส่ล่ะ ที่หลัง ที่หลังไปหนีจากค่อยไปแล้ว ข้อยนึกบ่ออกข้อยจักซื้อหยัง อู้ใกล้ อ๋อ แตกของแตกของห้าง แค่นี้ก่อนนะคะ บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ